น้องแก๊กพี่มาช่วยแล้ว เปิด ulti ผลักมันออกไปให้ไกล บูแบบ The Matrix ไม่รู้ห้อยพระอะไรยืนอยู่กลางวง4ตัวไม่เป็นอะไรเลย เลยทำให้คอร์สคิว
มาดิ ยืนตีเปล่าๆเท่แล้วอะโอเคอะ โอเค item ป่ามีธนูฟาร์มและรองเท้าต้านหาตามนี้เลยส่วนพลังแฝงตามนี้เลยส่วน rune จะเป็นตามนี้นะให้เพื่อนๆ save ภาพเก็บไว้ดูได้เลยนะครับผมด้วยความเร็วสูงนะ เหมือนสะพายอะไรวะเหมือนแบบ เหมือนถือเสื้อเหรอ สะพายเสื้อหรือเปล่าเคโลมเว้ย ยอดแห่งความแจ๋วเคโลม สลิมป่า ผมไม่ได้กลัวสลิมนะ combo สลิมได้ชุดเดียวหงายอยู่นะสลิมมันต้องโดนผม combo ตายนะ เกมนี้แต่เลือดน้อยเราต้องหลบ skill เอลสูให้แม่นๆไม่งั้นเพราะตัวเราต้องรีเลือดบ่อยนะต้องหลบ skill เอลสูให้แน่นๆเพราะว่าตอนเลือดน้อยไม่งั้นโดนเอลสูซูทีเดียวตายโอเค Eland'orr ผมจะ up skill 1นำนะ skill 2ตามแล้วตามด้วย ulti แล้วก็1แล้วก็2ตามแล้วก็ ulti นำนะครับผม จะฟาร์มตั้งแต่ ฟ้าไปแดงนะก็คือฟาร์มไงก็ได้เราจบไปเลนไปจบเลน carry นั่นเองนะครับผม ก็เลยจะฟาร์มจากฟ้ามาแดงนั่นเองครับผม อะไรวะเนี่ยล่าง3ละเมย์ไปลงล่าง อะไรวะเนี่ยตายละเนี่ยยืนให้ได้ตายเร็วเกิน เล่นบนดีกว่า ต้นเกมผมยังสู้ฟอร์เรนไม่ได้นะเพราะฉะนั้นยังไม่ต้องสู้ครับ สู้ตอน late game ต้องรีบทำดูดเลือดแล้วไม่งั้นโดนไม่งั้นยืนได้ไม่นานต้องมีดูดเลือดดูดเลือดสำคัญมากตัวนี้ ป้อมล่างแหกแล้ว เปิด ulti ช่วยอ่ะไปดีกว่า ลูอี้เปิด ulti เราต้องวิ่งหนีนะไม่ต้องมายืนบวก ฟาร์มไปเรื่อยฮะตอนต้นเกมจะไม่เก่งอะไรมาก ชื่อ จะเปิดไอ้นั่นวิ่งหนีเลยเหรอยังเบาอยู่ต้นเกมต้องใจเย็นๆเว้ยโอ้แต่ว่าเป็นจังหวะ late game สลิมอยู่เมื่อกี้ตรงเมื่อกี้ไม่รอดอ่ะเอาจริง นี่เน็ตส้มเฉยวันนี้เน็ตส้มเล่นไม่ได้ฮะ ผีตายหมดละเล่นอะไรกันไม่รู้ ได้หนึ่งตัวแล้วเว้ย โอ้ล่างโดนอะไรพอเลนง่อมเลย จอเลนโดนตบ เอาให้ได้ไม่ได้ สวย ทำดีมาก เอาไปดิกูจะตายแล้วโจมตีแล้วตอนนี้ ยับเยิน ยับเยินเลย ปล่อยป้อมแตกอะไรอย่างงี้ เฮ้ย โอ้โห โอ้โห เล็งแม่นเหลือเกิน เล็งผมเนี่ยแม่นเหลือเกิน อะไรวะ เฮ้ย เฮ้ย กดผิด เดี๋ยวโดนซูมทีเดียวหาย ใจเย็น อะไรเนี่ยมุมกลาง
แม้มันจะช่วยบรรเทาความเจ็บปวดแต่มันก็สั่งสมสิ่งที่เปลี่ยนเช่นกัน ทุกสิ่งล้วนคุ้มค่าแก่การรักษาไว้
จบ แค่นั้นน่ะ ไฟเดียวจบครับ เหนื่อยจัด ทีมเขาพิมพ์อะไรมาไม่รู้ เหนื่อยจัด จบได้ไหม อันดับ2นะตอนนี้ เล่นประมาณนี้เลยอารันกระดอ <laughs> อารันดอไม่ได้ที่1นะ ใครละอิกกี้อิกกี้สมควรได้ที่1แล้ว คือสำหรับวันนี้เท่านี้ครับ ไปดีกว่า
จังหวะนี้ลูคี้วิ่งเข้าไปกลางวง3ตัว ล็อกหลบ ulti มาลอดแบบดิจิตอล คลิกซี่หาทางเข้าไม่เจอ คีล่าใช้วิชาตีนหมาแต่ไม่รอด คิกซี่ตายอย่างสงบศพสีชมพู
ตี้ไปไม่ทัน